พร้าวเผาขายบ่
มีบักพร้าวเผาขายวะบักพร้าวเผาไหมเอา
มีหน่วยเดียวจ้า
โอ้รูปร่างแต่ละหำแรงหัวตะตึน
คิดว่าแล้วไปใช้
เฮ้ย
ไปเบิ่งหม่องตัดหญ้า
ไปเบิ่งมองตัดหญ้าตัดไปตัดหญ้าได้ยัง
จ้างไหมเอา
อืมจ้างตัวจ้างอยู่ไปตัดเด้อ
จ้างอยู่
ได้ได้ได้
เอาเอาเออ
ใช่ครับไปเบิ่งหมักกันมา
เออเบิ่งหมองนี่แหละเออไปเบิ่งไป
อยู่ก็รับเหมา
เออผู้รับเหมาอืม
มีเครื่องตัดหญ้าอยู่บ่
เอา น้องมาแต่ถึงเออมามื้อนี้วะอ่าผู้บ่าวบริคำชัยอืมบ่าห้านี่มักสาวลาววะหือให้น้องเขาติดต่อให้วะหือ
ตาพอดีแล้วไป
<laughs> ไปเบิ่งวะ
นี่แหละไอ้หอม
เออ
แล้วแชมป์ไป
เออ
สิประกอบมาตัดดอกไปเบิ่งไว้
อีกมันอยู่อำเภออย่างก็
ผู้ใด
อยู่อยู่อำเภอสะไค
บ่ไอ้ที่มาห้องที่ยังแบบแฟน
แม่ปากกาลูกกองก้อย
นะตัวลงมาตัดสิ้นเดือนนะ
ครับครับ
เออมาตัดสิ้นเดือนปฏิตัดสิ้นเดือนมึงสิได้อยู่บ่ล่ะ
อีกมือเดียว
ฮะ
เคยอยู่ไม่เดียว
บ่มึงได้อยู่บ่
คืออยู่อยู่
อันบางหันเห็นได้แขกไว้ยังก่อนมันมันโทรหาผู้ใดก็แขกไอ้ถามนะโทรหาไอ้หอมตี
แม่น
มันบอกกับไอ้มันบอกว่าไอ้บอกว่ามึงเฮ็ดอิหยังให้มันรอบคอบแน่ลบถิ่มแนวนั้นแนวนี้แสดงว่ามึงบอกซื่อๆในคลิปนั้นมึงว่าขันว่าระดับแอดดี้เนี่ยบ่ได้กินดอกเมียจับได้คือเก่า
โอ้เป็นกูตายเนาะไม่รู้จักกูซะ
ลบซื่อๆบัดนี้ในคอมเมนต์เขา
เออ อืม
คอมเมนต์มาแตกสวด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 อยู่
เออป่ะ
อยู่ใจ
ว่า
เฮ้ย
อีไหนอีหอมนี่วะ
คือจักหอมจักดาวจักอีเกิ่งอะ
<laughs> ไอ้ยังก็เห็นบ่อีหอม
เห็นแต่ไอ้ปุ้ย
อีปุ้ยอีปุ้ยไหนโอ้อีปุ้ยเห็น
ปุ้ยเมียเขานะ
เมียเก่ามันอืมพี่น้องครับนี่แหละคือเสน่ห์ของแอดดี้ผีกองก้อยนะครับหยอกเมียสุดเท่านั้นเพิ่นสิหยอกเมียดีครับเพิ่นนี่อืมขอหอมหน่อยทีละอืมหักหลายหักหลายหักผู้เดียว